เอาเลยครับผมตอนนี้อยู่ใน One Piece Warriors สี่ นะครับ คือจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสู้กับสโมเกอร์ไปนะฮะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่า part part ที่แล้วผมทำอะไรไปบ้างวะผมลืมแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมกันตอนที่สองเลยครับ
กุญแจสู่การหลบหนี มิสเตอร์องค์ชาย
เฮ้ยผมสามารถเลือกได้ตัวเดียวครับ เป็นตัวซันจินั่นเอง กดเลยฮะ วิธีการต่อสู้ของตัวละครประเภทใช้ความเร็ว จุดเด่นของประเภทใช้ความเร็ว เสียพลังกายน้อยลงในขณะใช้ท่าพุ่งแรง อู้
オーダー受けたまわりました。
พวกลูฟี่มุ่งหน้าไปยังเลดินัสที่คอกโคไดอยู่ แต่ก็ถูกสโมเกอร์ไล่ตามมาทำให้พลัดหลงกับวีวีซันจิและชอปเปอร์ แต่พวกลูฟี่กลับตกหลุมพรางของคอกโคไดจนถูกจับกุมตัว กับดักแยบยลชะมัด
ああ、
อืม
しようがなかった。
ช่วยไม่ได้เลยจริง
避けられた罠よ。
ๆ มันเป็นกับดักที่หลีกเลี่ยงได้นะแต่ดันพุ่งเข้ามาแบบเนี้ย
後先考えずにかかるなんてバカじゃないの、あんたたち。
ไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้ เป็นบ้ากันหรือไงฮะ พวกนายอะ
まったくだ。
อย่างที่พูดเลย
あんたもよ。
นายก็ด้วย
こんな時に私たちを追い回すからこんなことになってんじゃん。
เพราะนายไล่ตามพวกเราอะ ในเวลานี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
共に死にゆく者同士、
ไหนๆก็จะตายพร้อมกันอยู่แล้ว
仲良くやればいいじゃない
สนิทกันไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
クロコダイル。
คอกโคได
ああ、噂通りの野犬だな、スモー
โอ้โอ้เป็นสุนัขจรจัด ตามคำล่ำลือจริงๆด้วยสโมเกอร์คุง
花から俺を味方とは思ってくれてねえ。
ดูท่าทางจะไม่ได้คิดว่าฉันเป็นพวกตั้งแต่แรกสินะ
よく戦ったと政府に報告して
แต่ก็ถูกต้องแล้ว ให้แกตายด้วยอุบัติเหตุแล้วกัน จะรายงานรัฐบาลว่าแกต่อสู้กับพวกลูกกระจอกได้ดีมาก
あいつが七武海。
หมอนี่เป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดงั้นหรือ
お前が
นาย
クロコダイル。
คอกโคได
おい、
เฮ้ย
俺と勝負しろ。
มาสู้กับฉันสิ
まあ、そう吠えるな。
แม่ อย่าห่อหอนแบบนั้นสิ
ちょうど頃合い、
ได้เวลาเริ่มงานเลี้ยงพอดีเลย
パーティーの始まる時間だ。違うか、
ใช่ไหม
ミス・オールサン。
มิสเตอร์ฮอลิเดย์
ええ。
ค่ะ กองกำลังกบฏกำลังจะเคลื่อนทัพไปสู่อาราบาน่า
さて、
เอาล่ะ
俺たちは一足先に失礼するとし、
พวกเราขอตัวก่อนแล้วกัน มีธุระสำคัญที่อาราบาน่าน่ะ
アルバーナで大事な用が。
何？
อะไรน่ะ
えー、こちら
เออ
クソレストラン。
นี่ภัตตาคารกากๆครับ
てめえ、
แกเป็นใคร
一体何者だ？俺か？
ฉันเหรอ ฉันคือมิสเตอร์องค์ชาย
俺はミスタープリンス。
นายคงดูแลลูกเรือของเราอยู่สินะ
うちのクルーたちが世話になってるようだな。ミスタープリンス、
มิสเตอร์องค์ชาย
今どこに？
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
そりゃ言えねえな。
เรื่องนั้นบอกไม่ได้หรอก
言えばお前は。
บอกไปนายก็เหวอเออ เจ้าปัญหาจริงนะฮัลโหล จับผู้ชายแปลกๆได้ที่หน้าเลนดินัสครับ ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ก็ดี ไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยมิสเตอร์ฮอลิเดย์ <laughs> ลืมบอกไป ห้องนี้จะจมน้ำอีกไม่ช้า ลาก่อนนะ หมวกฟางรูฟี่ ฮ่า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  โอเคครับ คือจังหวะเมื่อกี้คือเราได้เจอตัวคอโคไดแล้วครับ เราโดนจับตัวมา อันนี้คือผมได้เล่นเป็นเอ่ออะไรวะ ตัวอะไรวะซันจิใช่ไหมอ่ะผมจะบอกให้ครับทุกคนผมได้ทำการไปเล่นนอกนอกเวลามาคือผมเล่นล่าสมบัติมานะครับ ก็คือแบบขออภัยเถิดมันแบบว่าตัวละครเอาอาจจะเก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยโอ้แต่ว่าถ้าเรามีแค่สี่ท่าปกติเอ่อท่าแรก reception แล้วท่าที่สองเนื้อบดชั้นสุดยอดหุ้ยท่าที่สามอันนี้จะเป็นท่าบัฟหรือเปล่าพ่อครัวทะเล อันนี้เป็นเวิร์กช็อปเนื้อลูกวัวอ่อนหุ้ยเท่ยังวะ เอาว่ามาเปิดมาอุ้ยอุ้ยซันจิเตะแรงมาก โอ้โหโอ้โหเอาดิ เฮ้ย คือมันเรื่องจริงว่ะแบบซันจิมันแบบ ความเหนื่อยมันลดช้ามาก โอ้โห ไหนขอดูท่าแรกหน่อย เอ้าแค่นี้เหรอ <laughs> เอ้ยเราอยู่กับชอปเปอร์ อันนี้อะไรท่าระเบิดพลังของตัวละครประเภทความเร็วนะครับการใช้ท่าระเบิดเนี้ยพลังของประเภทความเร็วเสียพลังงานน้อยลงอย่างมากอันนี้ก็เหมือนข้อความอันแรกเลยที่เราอ่านอัดศัตรูให้กระเด็นครับโอเคได้เลยมากูเดินมาหามึงพอดีนี่ใช่ไหม อ่ะอันนี้ท่าบัฟใช่ไหม อุ้ย อุ้ยมันต่อยแรงกว่าเดิมแล้วนะ เออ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  โอ้ยไอ้พวกนี้แย่แล้วมึงแย่แล้ว อุ้ย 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 ผมจะบอกให้ สีไอไอหลอดสีเขียวคือ stamina นะแต่มันมันไม่ลดเลยไหนท่านี้อะไร โอ้โหบาทารับแขก อือหือยิ้มและห้าร้อย โอ้โห โอ้โห โอ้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 ยมันมัน ไงไง อือหืองัดหน้างัดหน้าเอาละครับมันมีผู้แบบไม่ได้เป็นแขกรับเชิญมาต้องไปจัดการซะหน่อยไหนมันอยู่ไหน อ่าฮะ มาผมค่อนข้างที่ไปฝึกนอกเกมมาแบบว่าเล่นค่อนข้างที่จะเล่นเป็นแล้วอะ ไหนเขาดู โอ้ท่านี้อุ้ยท่านี้แรงอยู่ เอาว่าอ่ะอือหือเอาว่ายิ้มแล้วโอ้ยกล้อง โอ้พวกนี้มันกลัวเรา ก่อความวุ่นวายสำเร็จสามจุดโอ้โหเยี่ยม นี่ฮะนี่ฮะเหลือจุดหนึ่ง
มา อุ้ย อ่ะท่านี้ อุ้ยท่านี้มันอาจจะดูแบบตวัดเท้าครั้งเดียวเองฮะ มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ แต่มันให้ความแบบสโลว์อ่ะเอาว่าภารกิจเสร็จเรียบร้อยทำไงต่อ
ดูท่าทางไม่ต้องสร้างความปั่นป่วนอะไรมากกว่านี้แล้วฮะงั้นพวกเราไปกันเถอะ
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวคอโคได้เหรอคอโคได้ปรากฏตัวเอ้าแย่แล้ว เอ้าแล้วจะไปไง
นี่มันหมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยผู้ชายที่ชื่อมิสเตอร์องค์ชาย มาอาละวาดที่เมืองครับ
เอาว่าเขาก็ได้เลื่อนพล โอ้โห
あいつがボスだな。
คือเราต้องหนีเหรอ
見つからぬように橋を渡ろう。
ต้องหนีเขาก็ได้เหรอ
橋の前の奴らを片付けりゃ一丁上がりだ。
อ๋อเราต้องจัดการไอ้นั่นครับ นี่ไอ้พวกนี้ เออ ต้องจัดการไอ้เนี่ยไอ้หน้าสะพาน เออนี่ไงมามา โอ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห อีกทีนึง เอ้ยเอานอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนื้อวัวลูกอ่อน นี่เราฆ่าเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วยังไงเราต้องไปกระทืบพอก็ได้ไหม อ่า มุ่งสู่เลดีน่าครับพอก็ได้อยู่นู่นน่ะเราไปต่อยกับมันไหม อยากลองว่ะขอลองหน่อย คอก็ได้ ดีจ้ะ เฮ้ย โอ้ยผมสามารถต่อยคอก็ได้ได้เออมาดิมึงจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะฮะ มาบัฟหน่อย ดีจ้ะดีจ้ะดีจ้ะอืออือคอก็ได้เหรออืมตะกี้มึงทำอะไรพวกลูฟี่เออ นี่แน่ ชอปเปอร์เป็นนกต่อลอกให้โคโคไดครับ เอาแย่แล้วแต่โคโคไดมันจะเสียท่ามันจะตายแล้วอะเด เดี๋ยวนะ อุ้ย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  อ่าท่านี้ กระทืบอือหือ อย่าทำให้ฉันโกรธไปมากกว่านี้เลยมึงโกรธเหรอฮะมึงไม่น่าโกรธทันแล้วแหละนี่นี่ เอออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ อ้าวอ้าวยังไง ยังไง อ่ะอ่ะ เออ โอ้โหเรียบร้อยครับโคโคไดสิ้น
ฉัน กำลังเป็นรองบ้านะ
โอเคครับ เรียบร้อยมุ่งสู่เรดีน่าครับโอ้โหไม่บอกว่าเราสามารถกระทืบมันได้ ทุกคน วิวี ทำอะไรสักอย่างสิ ให้พวกเราออกไปจากที่นี่
急がないと。
ถ้าไม่รีบจะเกิดสงครามกลางเมืองแล้วนะ
もう少しだけ我慢して。
อดทนอีกหน่อยนะ
必ず助けを呼んでくるから。
จะไปเรียกคนมาช่วยให้ได้
私は絶対に
ฉันไม่มีทางทอดทิ้งทุกคนแน่
みんなを見捨てたりしない。
เอาเว้ เดี๋ยว วิวีสวัสดีจ้ะ
一体
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ
何があったのかしら。
全部作戦通り。
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
サンジさん。
คุณซันจิ
場所を教えてくれるかい？
บอกสถานที่ให้หน่อยได้ไหมคุณองค์หญิง เดี๋ยวมึงยิ้มดิ เอาว่ามา ไหนไหน
お願い、力を貸して。
ขอร้องล่ะช่วยหน่อยค่ะ ได้สิกูพยายามจะช่วยมึงอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดไอ้นั่นหน่อย มันเกะกะมันดูเกะกะนี่แน่ โอ้โหเนื้อวุกลูกอ่อน เออเนื้อวุกลูกอ่อนกูจำท่ามึงได้นะ ไปฮะเรารีบไปดีกว่าก่อนที่คอกโคไดมันจะตื่นไปครับรีบไปเดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวมันจะทำทางอ้อมมาทำไมวะอันนี้ วี พี อ่ะมา วี พี ดีกว่าอ่ะ <laughs> ยังมีหน้ามาอ่านป้ายเฮ้ยอะไรอ่ะของ อ่ะเก็บของหน่อยโอ้เป็นเนื้อไก่สุดยอดชั้นดี
ルフィさんたちは檻の中なの。
เอาลูฟี่
早く鍵を探し。
ทำไง
あれは。
เออเออ มิสเตอร์ที เอาว่ะ มิสเตอร์ทีปรากฏตัวครับทำไง เนื้อวูลูกอ่อนไปอือหือ เอาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามา ผมพร้อมที่จะกระทืบมันอยู่แล้วกระทืบ กระทืบนี่ไง
檻の鍵を知らねえか？
มา รัวส้นตีน
ドルドルの力で檻の合鍵を作れない。
เออหือเกือบตายครับเกือบตาย โอ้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 ยังไงอ่าเรียบร้อย เออ เอาแค่นี้เหรอมึงพูดบทสนทนามึงมีแค่นี้เหรอ จัดการมิสเตอร์ทีสำเร็จครับ
あばよ、クソワニ。
ลาก่อน จระเข้เฮงซวย
あの雑魚どももう許さん。
ผู้ปลาซิวปลาสร้อยนั่นอภัยให้ไม่ได้
手で皆殺しにしてやる。
จะฆ่าทุกคนทั้งหมดรวดเดียวเลย ห้องเมื่อกี้จมน้ำลึกไปทะเลสาบแล้วสินะ เส้นยาแดงผ่าแปดเลย
おい、生きてるかルフィ。
เดี๋ยวนะลูฟี่เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าลูฟี่
ってのは厄介なリスク背負ってんな。
ให้ตายสิ คนมีความสามารถนี่ต้องแบกรับความเสี่ยงหนักสินะ
ロロノア、
โลโลอา
なぜ俺を助けた？
ทำไมถึงช่วยฉัน
船長命令を聞いただけだ。
ก็ทำตามคำสั่งกัปตันเท่านั้น
こいつの気まぐれさ。
หมอเนี่ยอารมณ์แปรปรวนไม่ต้องขอบคุณก็ได้มั้ง
別に感謝もしなくていいと。
บัว
ロコダイルはどこ
คอโคไดอยู่ไหน
だ？あ、
อ่ะ
気がついた。
รู้สึกตัวแล้ว
うわ、煙。
เฮ้ยควัน
やんのかお前。
นายจะสู้เหรอ
行け。
ไปซะ
今回だけだぞ。
ฉันจะปล่อยพวกแกไปแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละ
俺がてめえらを見逃すのは、
จงคิดว่าถ้าเจอกันครั้งต่อไป
次に会ったら命はないと思え。
ก็ต้องตายแน่หมวกฟางลูฟี่
麦わらのルフィ。
<laughs> ยิ้มละห้าร้อย
さあ行こうぜ。
เอาละไปกันเถอะ
アルバーナはどっちだ？
อาราบาน่าอยู่ไหน
向こう、東へまっすぐよ。
ทางโน้น ตรงไปทางตะวันออก
俺、
ฉันไม่ได้เกลียดนายหรอกนะ
お前嫌いじゃねえな。
さっさと行け。
รีบไปซะ <laughs> สองตัวนี้มันดูฮากันดีนะ เอาว่าระดับ เอส เหรอเนี่ยโอ้โห เอาว่า หุย ได้อะไรมาเพียบเลยสามารถ เลือกเครื่องแต่งกายชุดมิสเตอร์องค์ชายของซันจิได้แล้วเดี๋ยวมันเป็นยังไงวะ เดี๋ยวเอาไว้ลองแบบ part หน้าแล้วกันโอเคครับทุกคน ผมอยากจะบอกเลยว่าจากโหมดในเรื่องนะครับมันรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปผมขออนุญาตนะฮะปรับเป็นโหมดยากนะครับคือมันง่ายเกินไปอ่ะอันนี้ผมปรับเป็นโหมดปกติมันรู้สึกยังง่ายเลยผมขอปรับเป็นโหมดยากแล้วกันเพื่อแบบว่าความแบบตึงเครียดแบบเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆจ้า